ปัจจุบันนี้เนี่ยมีร้านค้า e-commerce ใหม่ๆ เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ร้านค้าที่ประสบความสำเร็จจริงๆ แล้วเนี่ยยังมีน้อยอยู่
ครับ
สาเหตุที่ผู้ประกอบการเหล่านี้เจอเหมือนๆกันก็คือปัญหาการ drop off ค่ะ
ครับ
อยากให้พี่ฮัทอธิบายนิดนึงว่า drop off เนี่ยคืออะไร
ครับ drop off ก็คือการที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแล้วนะครับ แต่จ่ายเงินไม่สำเร็จ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาพยายามที่จะจ่ายเงิน แต่จ่ายไม่สำเร็จ หรือเขาสั่งซื้อสินค้าใส่ลงไปในตะกร้าแล้ว แต่สุดท้ายก็ปิดหน้าต่างไปก็คือไม่ซื้อซื้อไม่จบ
อย่างนี้พอมีสถิติไหมคะว่าถ้าสมมติลูกค้าสักหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะสำเร็จกี่ราย
สำเร็จแค่ สี่สิบสอง คนครับ
โอ้
จากสถิติที่เราเก็บมานะ ก็คือเกิดการ
ค่ะ
drop off ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ ในการที่จะปิดการขายได้
ในฐานะที่พี่ฮัทคลุกคลีอยู่ในวงการ e-commerce มานานแล้วพี่ฮัทพอทราบไหมคะว่าสาเหตุที่เกิดการ drop off เนี่ยมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวแบ่งให้เป็น สี่ สาเหตุใหญ่ๆเลยละกันนะครับที่เกิดขึ้น
ค่ะ
สาเหตุแรกก็คือร้านค้าเนี่ยเขาไปเพิ่มค่าขนส่งค่าเช่น omise อะไรแบบนี้นะครับ ไปในตอนท้ายสมมติแครอลละกัน แครอลเนี่ยจะซื้อเสื้อ ห้าร้อย บาท
ค่ะ
ปรากฏว่าพอสั่งซื้อปั๊บ sum หน้าสุดท้ายกลายเป็น
ค่ะ
เจ็ดร้อย เพราะไปบวกค่าขนส่งอีก สองร้อย บาท
อืม
ลูกค้าก็เกิดการตกใจ
ใช่
เฮ้ย สองร้อย มาจากไหน ปิดหน้าต่างเลยไม่เอาละ ไม่ซื้ออะไรเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง สาเหตุที่สองที่ทำให้เกิดการ drop off นะครับ ก็คือบังคับให้ลูกค้าเขาล็อกอินหรือว่า register คือจะเข้าไปที่หน้าจ่ายเงิน ปรากฏว่าต้องให้เราใส่ username password
อันเนี้ยเจอมากับตัวเลยค่ะ
เออ
บางร้านที่ให้ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เนี่ย อันเนี้ยสบาย
รอดไป
แต่บางร้านไม่ใช่อย่างนั้นสิคะพี่ฮัทต้องกรอกข้อมูลเยอะมากเลย
เออ
ทั้งชื่อที่อยู่ต่างๆ หลายช่อง
ครับ หนักสุดคือให้ไป verify อีเมลอีกอะกลับเข้าไปที่อีเมลตัวเอง
หลายหน้าต่าง
มากเกินไปครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าหงุดหงิด และสุดท้ายก็ปิดหน้าต่างไปไม่ซื้อละ ส่วนสาเหตุที่สามนะครับ เริ่มเกี่ยวข้องกับเรื่อง payment หรือว่าระบบการชำระเงินแล้วนะครับ คือเนื่องจากว่ามันมีการเกิดการ redirect หรือว่าเด้งออกไปที่หน้าอื่นที่ไม่ใช่หน้าเว็บไซต์เดิม
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็อาจจะเกิดความสับสนว่านี่ตัวเองยังอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เดิมหรือเปล่า หรือบางทีพยายามที่จะกด back กลับไป แล้ว connection มันเกิดหลุดขึ้นมานะครับทำให้กลับไปหน้าเดิมไม่ได้นะครับ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ต้องทำการ refresh หน้าใหม่ สั่งซื้อสินค้าใหม่ใส่ตะกร้าใหม่อีกนะครับ
ใช่
เกิดความหงุดหงิด
บางทีไม่ได้ซื้อแค่ชิ้นสองชิ้นน่ะ
ใช่ กลายเป็นว่าต้องมา add ใหม่หมดเลยนะครับ
เสียเวลา
ใช่หรือว่าบางทีเนี่ยมีการเด้งออกไป
ค่ะ
redirect โดยเฉพาะถ้าเราใช้กับพวกมือถืออะ
ค่ะ
มันจะไปที่หน้าที่มันไม่ได้พอดีกับมือถือเสมอไป
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่ responsive
ค่ะ
บางครั้งทำให้ต้องมีการถ่าง zoom in zoom out
ใช่ ค่ะ
ใช่ หรือแย่กว่านั้น เว็บที่ดูเป็นภาษาไทยอยู่ดีๆ พอ redirect เพื่อจะไปทำการจ่ายเงิน
อ๋อ
กลายไปเป็นภาษาอังกฤษ
เปลี่ยนภาษา
บางคนที่ไม่ถนัดเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่รู้จะกรอกอะไรตรงไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ ส่วนสาเหตุที่สี่ สาเหตุสุดท้ายที่จะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ยเขาเห็นว่าช่องกรอกฟอร์มบัตรเครดิตเนี่ยมันซับซ้อนหรือมันเยอะจนเกินไป
ค่ะ
บางที่นะครับช่องกรอกฟอร์มบัตรเครดิตเนี่ยมีเป็น สิบ ช่องเลยนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไร ซึ่งจริงๆแล้วแครอลรู้ไหม มีแค่ สี่ ช่องที่จำเป็นกับการกรอกข้อมูลบัตรจริงๆยกตัวอย่างเช่นกรณีพิซซ่า
ค่ะ
สมมติแครอลอยากกินพิซซ่าเนี่ยหิวมากๆ หิวจัดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมากรอกบัตรเครดิตอะเป็น สิบ ช่องอะ
ค่ะ
จากสถิติที่เขาเก็บมานะ คนที่เขาไม่ได้คุ้นเคยกับการซื้อของออนไลน์เป็นประจำอะ
ค่ะ
เขาต้องทำการกรอกข้อมูลบัตรเครดิต ใช้เวลาถึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ เพื่อจะทำรายการเสร็จอะหิวหิวจากหิวหิวเนี่ยกลายเป็นไม่กินแล้วนะ
แย่เลย
<laughs> อันนี้แหละเป็น สี่ สาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เกิดการ drop off หรือว่าปิดการขายไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากจะฝากร้านค้าออนไลน์ทั้งหลายนะครับ อย่าคิดถึงแต่ว่าหน้าเว็บสวยอย่างเดียว หรือว่าสินค้ามีจำนวนเยอะ หรือว่าราคาที่ถูกกว่าเจ้าอื่น
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นปัจจัยสำคัญแต่มันยังมีรายละเอียดอื่น
ใช่ ซึ่งจะทำให้ปิดการขายได้หรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ระบบการชำระเงินด้วย
ค่ะ
งั้นระบบ payment ที่ดีมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับการประสบความสำเร็จของ e-commerce นะครับ เอางี้เลยดีกว่า คลิปหน้าเราจะพูดถึง Omise ละว่า Omise เนี่ยจะเข้ามาช่วยธุรกิจ e-commerce ได้ยังไง
ค่ะ
จะว่าไปเนี่ยก็คือขายของนั่นเองนะ <laughs> คลิปหน้านี่ขายจริงแล้วนะครับผม
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ